โกงตายเซตแรก กาฬสินธุ์พลิกนรก ชนะสกลนคร 3-0 เซต วอลเลย์บอลหญิง รอบคัดเลือกเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 41 1.0 บทนำ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในรายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 41 รอบคัดเลือกภาค 3 ระหว่างทีมจังหวัดกาฬสินธุ์โรงเรียนกีฬาเทศบาล 2 วัดสว่างคงคา และทีมจังหวัดสกลนคร โรงเรียนสว่างแดนดิน เป็นการแข่งขันในรอบจัดอันดับที่สะท้อนภาพการต่อสู้ ระหว่างประสบการณ์และความนิ่ง กับศักยภาพและพลังของนักกีฬารุ่นใหม่ได้อย่างชัดเจน แม้ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยชัยชนะขาดลอยของจังหวัดกาฬสินธุ์ 3-0 เซต แต่รูปเกมโดยรวมกลับมีความสูสี และเต็มไปด้วยช่วงเวลาที่น่าจับตามอง ประเด็นสำคัญที่ชี้ขาดผลการแข่งขัน คือความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ และประสบการณ์ของทีมจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งสามารถยืนหยัดและมีความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญได้เหนือกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเซตแรกที่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าชัยชนะได้ หลังจากเผชิญหน้ากับเซตพอยต์ของคู่แข่งถึง 3 ครั้ง ในทางกลับกัน ทีมจังหวัดสกลนคร ที่แม้จะมีความได้เปรียบด้านรูปร่าง และแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ แต่ยังขาดความเฉียบขาดในการปิดเกม และมีข้อผิดพลาดช่วงเวลาสำคัญทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสทองให้เป็นความสำเร็จได้ ผลการแข่งขันที่กาฬสินธุ์เป็นฝ่ายชนะ 3-0 เซตจึงไม่ได้สะท้อนถึงความเหนือกว่าในทุกมิติ แต่เป็นผลลัพธ์จากความแน่นอนในจังหวะตัดสินเกม ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมตลอดการแข่งขัน ได้มอบข้อมูลเชิงลึกอันเป็นประโยชน์ต่อการประเมิน และวางแผนพัฒนาศักยภาพของนักกีฬา เพื่อการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ซึ่งรายงานฉบับนี้จะทำการวิเคราะห์ผลการแข่งขันอย่างละเอียดในลำดับถัดไป 2.0 ภาพรวมและผลการแข่งขันรายเซต ภาพรวมของการแข่งขันสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ที่สูสีเกินกว่าผลคะแนน 3-0 เซตที่ปรากฏ โดยเฉพาะในเซตแรกที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาที่สำคัญที่สุดของเกม ซึ่งทั้งสองทีมต่างผลัดกันนำและสู้กันอย่างดุเดือดทุกคะแนน ก่อนที่ความนิ่งและประสบการณ์ของทีมกาฬสินธุ์จะสร้างความแตกต่างในเซตต่อๆไป และสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้จนจบการแข่งขัน 2.1 ผลคะแนน ผลคะแนน กาฬสินธุ์ สกลนคร เซตที่ 1 27-25 เซตที่ 2 25-19 เซตที่ 3 25-19 2.2 การวิเคราะห์เกมในแต่ละเซต เซตที่ 1 เป็นเซตที่การแข่งขันมีความเข้มข้นและตื่นเต้นที่สุด จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงท้าย เมื่อทีมสกลนครสามารถขึ้นนำและมีโอกาสทองที่จะปิดเซตได้ถึง 3 ครั้ง ที่คะแนน 24-22 24-23 และ 25-24 แต่กลับไม่สามารถฉวยโอกาสไว้ได้ ความผิดพลาดดังกล่าวเปิดทางให้ทีมกาฬสินธุ์ที่แสดงให้เห็นถึงความนิ่งและความแข็งแกร่งทางจิตใจที่เหนือกว่า กลับมาตีเสมอและคว้าชัยชนะไปอย่างน่าทึ่งด้วยคะแนน 27-25 ชัยชนะในเซตนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโมเมนตัมและกำลังใจของทีมสกลนครตลอดการแข่งขันที่เหลือ เซตที่ 2 ทีมกาฬสินธุ์เริ่มต้นเซตนี้ได้อย่างร้อนแรง โดยเฉพาะจากเกมเสิร์ฟอันยอดเยี่ยมของอันดาคำเบ้า หนองตอง ที่เสิร์ฟต่อเนื่องจนพาทีมทำคะแนนนำห่างไปอย่างรวดเร็วถึง 14-3 อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองลงสนาม ฟอร์มการเล่นของกาฬสินธุ์เกิดการสะดุดลง เปิดโอกาสให้ทีมสกลนครอาศัยจังหวะนี้ไล่ทำคะแนนติดต่อกันหลายแต้มจนไล่มาที่ 21-17 ก่อนที่ผู้ฝึกสอนของกาฬสินธุ์จะส่งผู้เล่นตัวหลักกลับลงมาควบคุมสถานการณ์และปิดเซตไปได้ด้วยคะแนน 25-19 เซตที่ 3 รูปเกมในช่วงต้นเซตเป็นไปอย่างสูสี ก่อนที่ทีมกาฬสินธุ์จะอาศัยความแน่นอนที่กว่า เริ่มทำคะแนนฉีกหนีไปในช่วงกลางเซต และสามารถรักษาความได้เปรียบนี้ไว้ได้จนจบการแข่งขัน แม้ว่าทีมสกลนครจะพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ แต่ด้วยความหลากหลายในเกมรุกของกาฬสินธุ์ทำให้สามารถปิดการแข่งขันไปได้ด้วยคะแนน 25-19 คว้าชัยชนะไปในที่สุด การวิเคราะห์รายเซตเผยให้เห็นภาพการเล่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยชัยชนะของกาฬสินธุ์ไม่ได้มาจากความเหนือกว่าในทุกจังหวะ แต่มาจากการฉวยโอกาสในจุดอ่อนของคู่แข่ง ซึ่งจะวิเคราะห์ในเชิงลึกต่อไป
3.0 การวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นรายทีม ในส่วนนี้จะทำการประเมินและวิเคราะห์รูปแบบการเล่น จุดแข็ง และประเด็นที่ควรพัฒนาของทั้งสองทีมอย่างละเอียด โดยอ้างอิงจากฟอร์มการเล่นที่ปรากฏในการแข่งขันนัดนี้ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น 3.1 ทีมจังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนกีฬาเทศบาล 2 วัดสว่างคงคา รูปแบบการเล่นและกลยุทธ์ กาฬสินธุ์แสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นที่สมดุล มีเกมบุกที่หลากหลาย และสามารถทำคะแนนได้จากผู้เล่นหลายตำแหน่ง ทั้งหัวเสา บอลเร็ว และ 3 เมตร ผสานกับเกมรับที่เหนียวแน่น และความแข็งแกร่งทางจิตใจ ทำให้สามารถพลิกสถานการณ์และควบคุมเกมในจังหวะสำคัญได้เป็นอย่างดี จุดแข็ง ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ สามารถรับมือกับความกดดันได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะการกลับมาคว้าชัยชนะในเซตแรก หลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลัง และต้องเผชิญกับเซตพอยต์ของคู่แข่งถึง 3 ครั้ง เกมบุกที่หลากหลาย มีผู้เล่นที่เป็นตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้หลายคน เช่น ทวารัตน์ชัยปัญหา น้องแก้ม และคุณัญญาสิริปทุม น้องพรีม ทำให้เกมบุกยากต่อการป้องกัน เกมเสิร์ฟที่มีประสิทธิภาพ ผู้เล่นอย่างอันดาคำเบ้า น้องตอง และทวารัตน์ชัยปัญหา น้องแก้ม สามารถใช้เกมเสิร์ฟสร้างความกดดันให้กับการรับบอลแรกของสกลนคร และเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความได้เปรียบในหลายจังหวะ จุดอ่อนและประเด็นที่ควรพัฒนา ความต่อเนื่องของผู้เล่นสำรอง เห็นได้ชัดในเซตที่ 2 ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองลงสนาม มาตรฐานและฟอร์มการเล่นของทีมดรอปลงอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้คะแนนที่นำห่างถูกคู่แข่งไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องพัฒนาเพื่อรักษาความต่อเนื่องของเกม 3.2 ทีมจังหวัดสกลนคร โรงเรียนสว่างแดนดิน รูปแบบการเล่นและกลยุทธ์ สกลนครใช้ความได้เปรียบด้านสรีระและความสูงของผู้เล่นให้เป็นประโยชน์ โดยเน้นเกมบล็อกและการบุกจากแดนหน้าเป็นหลัก อย่างไรก็ตามทีมยังขาดความแน่นอนและความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญที่ต้องการปิดเกม จุดแข็ง ความได้เปรียบด้านรูปร่าง ผู้เล่นของสกลนครมีความสูงเฉลี่ยที่สูงกว่าอย่างชัดเจน โดยมีผู้เล่นอย่างพิมพัชชาบุตรมัง แพนเค้กที่สูงถึง 181 เซนติเมตร ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในเกมบล็อก ศักยภาพของผู้เล่นรายบุคคล มีผู้เล่นที่โดดเด่นและเป็นแกนหลักของทีมอย่างนัชดาใจชวะ น้องบีม ที่มีความคล่องตัวและเป็นอาวุธสำคัญในเกมบุก หัวใจนักสู้ แม้จะตกเป็นฝ่ายตามหลังด้วยคะแนนที่ห่าง ทีมยังคงแสดงให้เห็นถึงความไม่ยอมแพ้ และสามารถไล่ทำคะแนนกลับมาสร้างความกดดันให้คู่แข่งได้เสมอ จุดอ่อนและประเด็นที่ควรพัฒนา การปิดเกมในจังหวะสำคัญ เป็นจุดอ่อนที่ชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะการปล่อยโอกาสทองในการปิดเซตแรกหลุดลอยไป ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อโมเมนตัมและสภาพจิตใจของทีมในเซตต่อๆไป ความผิดพลาดในการรับบอลแรก เกมเสิร์ฟที่มีประสิทธิภาพของกาฬสินธุ์สามารถสร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง ทำให้การรับบอลแรกของสกลนครขาดความแน่นอน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ตัวเซตทำงานได้ยาก และไม่สามารถสร้างเกมบุกที่หลากหลายได้ ความผิดพลาดส่วนบุคคล เกิดข้อผิดพลาดง่ายๆ ในจังหวะที่ไม่ควรจะเสีย เช่นการเสิร์ฟเสีย หรือการตีเสียเองในจังหวะสำคัญ ซึ่งทำให้เสียคะแนนไปอย่างน่าเสียดาย บทสรุปของการแข่งขันครั้งนี้ คือการปะทะกันระหว่างการเล่นอย่างมีวินัยของกาฬสินธุ์กับศักยภาพที่ยังไม่ถูกขัดเกลาของสกลนคร ซึ่งปัจจัยด้านประสบการณ์และความแน่นอน ได้พิสูจน์แล้วเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะ 4.0 ผู้เล่นที่โดดเด่น การแข่งขันนัดนี้มีผู้เล่นหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และเป็นกุญแจสำคัญของทีม ซึ่งคัดเลือกจากผลงานที่ปรากฏตลอดทั้ง 3 เซต ดังนี้ ทีมจังหวัดกาฬสินธุ์ ทวารัตน์ใช้ปัญหา หนองแก้ม เป็นผู้เล่นตัวหลักในเกมบุกที่มีความเฉียบขาดและครบเครื่อง สามารถทำคะแนนได้จากทุกตำแหน่ง ทั้งการตบที่หนักหน่วง และการหยอดที่ชาญฉลาดในจังหวะที่เหมาะสม เป็นผู้เล่นที่สร้างปัญหาให้กับเกมรับของสกลนครอย่างต่อเนื่อง คุณัญญาสิริปทุม น้องพรีม ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงระดับแชมป์วิทยุการบิน เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในเกมรุกที่ไว้ใจได้ มีความแน่นอนในการทำคะแนน และสามารถช่วยทีมในจังหวะกดดันได้เป็นอย่างดี เจวรินทร์ภูมิประสาท น้องเจล โดดเด่นทั้งในเกมบุกหัวเสาที่มีความหนักหน่วง และยังมีประสิทธิภาพในการบล็อก ซึ่งสามารถหยุดเกมรุกของคู่แข่งได้หลายครั้ง ทีมจังหวัดสกลนคร ณัชดาใจชวะ น้องบีม ถือเป็นผู้เล่นที่เป็นศูนย์กลางของเกมรุกสกลนครอย่างแท้จริง มีความคล่องตัวและพลังในการตบที่โดดเด่น จนทำให้กาฬสินธุ์ต้องวางแผนเกมรับเพื่อรับมือเธอโดยเฉพาะ พิมพัชชาบุตรมัง น้องแพนเค้ก ใช้ความสูง 181 เซนติเมตรให้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ทั้งในเกมบล็อกหน้าเน็ต และการเสิร์ฟที่สามารถสร้างความกดดันให้กับการรับบอลแรกของกาฬสินธุ์ได้ ขวัญพิชาวงศา เปียโน เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นในเกมรุกที่ทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอ และสามารถทำคะแนนสำคัญให้กับทีมได้ในหลายจังหวะ ผู้เล่นเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นกำลังสำคัญของทีมในนัดนี้ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่จะพัฒนาไปเป็นกำลังหลักของวงการวอลเลย์บอลไทยในอนาคต 5.0 สรุปและข้อเสนอแนะ โดยสรุปการแข่งขันระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์และสกลนคร เป็นเกมที่ชัยชนะถูกตัดสินด้วยความแข็งแกร่งทางจิตใจ และประสบการณ์มากกว่าศักยภาพทางกายภาพ ชัยชนะของกาฬสินธุ์มาจากความแน่นอนและความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญ ขณะที่สกลนครแม้จะพ่ายแพ้ แต่ก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและหัวใจนักสู้ ที่สามารถพัฒนาต่อไปได้อีกมากในอนาคต ปัจจัยหลักที่ตัดสินผลแพ้ชนะในเกมนี้คือโอกาสทองที่หลุดลอยไปในเซตแรก การที่สกลนครไม่สามารถปิดเซตได้ทั้งที่มีโอกาสถึง 3 ครั้ง ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำลายโมเมนตัมของทีมอย่างรุนแรง และเปิดโอกาสให้กาฬสินธุ์ซึ่งมีความนิ่งมากกว่าเป็นฝ่ายคุมเกมได้ทั้งหมด จากฟอร์มการเล่นที่ปรากฏ สามารถนำเสนอข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์เพื่อการพัฒนาสำหรับทั้งสองทีมได้ดังนี้ สำหรับทีมกาฬสินธุ์ประเด็นสำคัญเชิงกลยุทธ์คือการพัฒนาความลึกของผู้เล่นในทีม เพื่อให้สามารถรักษามาตรฐานการเล่นระดับสูงไว้ได้ แม้ในขณะที่หมุนเวียนผู้เล่น และลดความเสี่ยงที่ฟอร์มของทีมจะแผ่วลงอย่างที่เห็นในเซตที่ 2 สำหรับทีมสกลนคร การพัฒนาที่สำคัญที่สุดคือการเสริมสร้างวินัยทางแท็กติก เพื่อลดข้อผิดพลาดส่วนบุคคลที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะการรับบอลแรก และฝึกฝนการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน เพื่อเพิ่มความเฉียบขาดในการปิดเกมเมื่อเป็นฝ่ายได้เปรียบ การแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับนักกีฬาทั้งสองทีม และข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อคณะผู้ฝึกสอน ในการวางแผนพัฒนาทีมให้มีความแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับการแข่งขันในรายการต่อไป
12 ประเด็นสำคัญที่แสดงถึงความมุ่งมั่น และจุดที่คนได้รับกำลังใจ จากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในรายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 41 รอบคัดเลือกภาค 3 ระหว่างทีมจังหวัดกาฬสินธุ์โรงเรียนกีฬาเทศบาล 2 สว่างคงคา และทีมจังหวัดสกลนคร โรงเรียนสว่างแดนดิน มี 12 ประเด็นสำคัญที่แสดงถึงความมุ่งมั่น และจุดที่คนได้รับกำลังใจดังนี้ครับ 1. หัวใจนักสู้ในการพลิกหนิ่งในเซตแรก ทีมกาฬสินธุ์แสดงความใจเด็ดช่วงท้ายเซตแรกที่ถูกสกลนครนำจนถึงเซตพอยต์ 24-22 แต่พวกเขาสามารถฮึดสู้จนพลิกกลับมาเอาชนะได้ที่ 27-25 2. การคว้าชัยชนะอย่างเด็ดขาด แม้จะมีช่วงที่กดดัน แต่ทีมกาฬสินธุ์สามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซต 27-25 25-19 25-19 ซึ่งแสดงถึงมาตรฐานการเล่นที่ยอดเยี่ยม 3. กำลังใจให้น้องพรีม คุณัญญาสิริปทุม ผู้บรรยายระบุว่าน้องพรีมเป็นนักกีฬาที่มีฝีมือระดับแชมป์วิทยุการบิน และตั้งใจเล่นมาก แต่อยากให้กำลังใจให้เธอเล่นด้วยรอยยิ้ม และมีความสุขกับเกมมากขึ้นเพื่อลดความกดดัน 4. ความยอดเยี่ยมของน้องแก้ม ทวารัตน์ชัยปัญหา เธอเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนได้หลากหลาย ทั้งจากการตบที่เด็ดขาด และการเสิร์ฟที่รุนแรงจนเป็นแต้มสำคัญหลายครั้ง 5. ไหวพริบและการเล่นที่ฉลาด นอกจากการใช้กำลัง ทีมกาฬสินธุ์ยังมีลูกเล่นที่ชาญฉลาด เช่นการหยอดในมุมที่คู่ต่อสู้คาดไม่ถึงของทวารัตน์ซึ่งช่วยให้ทีมได้แต้มสำคัญ 6. การสนับสนุนน้องตอง อันดาคำเบ้า นักกีฬาเจ้าของส่วนสูง 180 เซนติเมตร ซึ่งถือเป็นรายการแรก ๆ ของเธอในเกมระดับใหญ่ จึงควรได้รับกำลังใจเพื่อพัฒนาเป็นกำลังหลักในอนาคต 7. ความทุ่มเทของน้องโดนัท ณจิราวรยศ ในฐานะตัวเซต เธอทำงานหนักในการจ่ายบอลให้เพื่อน และยังมีจังหวะช่วยเซฟบอลจนเกือบเจ็บตัวเพื่อทีม 8. พลังตบของน้องเจล เจวรินภูมิประสาท สาวน้อยวัย 15 ปีจากเขื่อนลำปาว ที่มีความสูง 175 เซนติเมตร และมีลูกตบหัวเสาที่คมและรุนแรง 9. ความพยายามของน้องนาเดีย ปุญญาพรยินไทยสงฆ์แม้ในช่วงแรกจะเล่นไม่ออก แต่เธอก็พยายามจนสามารถทำแต้มแรกของเธอในรายการนี้ได้สำเร็จ 10. บทเรียนเรื่องความไม่ประมาท ในเซตที่ 2 และ 3 กาฬสินธุ์นำห่างจนเกือบถูกไล่ทันเมื่อส่งตัวสำรองลงสนาม ซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีในการฝึกความนิ่งและมาตรฐานของทีมสำรอง 11. วินัยในการไล่บอล มีช่วงที่นักกีฬาไม่ได้วิ่งตามลูกบอลจนเสียแต้ม ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องให้กำลังใจ เพื่อให้มีความกระหายในเกมตลอดเวลา 12. การก้าวสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ทีมกาฬสินธุ์ต้องเตรียมตัวพบกับทีมอุบลราชธานีในรอบต่อไป ซึ่งเป็นงานที่หนักและต้องการแรงใจจากชาวกาฬสินธุ์เป็นอย่างมาก ทีมวอลเลย์บอลกาฬสินธุ์ชุดนี้เปรียบเสมือนเหล็กที่กำลังถูกตีให้เข้ารูป แม้จะมีรอยบุบบ้างในบางจังหวะของเกม แต่ความร้อนแรงและศักยภาพที่มี จะทำให้พวกเขากลายเป็นดาบที่คมกริบในรอบต่อๆไปได้อย่างแน่นอนครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงของทีมจังหวัดสกลนคร โรงเรียนสว่างแดนดิน ในศึกกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 41 แม้ผลการแข่งขันจะพ่ายให้ทีมกาฬสินธุ์ไป 0-0 เซต แต่มี 12 ประเด็นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและหัวใจนักสู้ที่ควรค่าแก่การให้กำลังใจดังนี้ครับ 1. การเกือบคว้าเซตแรก ทีมสกลนครทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากในเซตแรก โดยเป็นฝ่ายนำมาตลอด และขึ้นแท่นได้เซตพอยต์ก่อนถึง 2 ครั้ง ที่คะแนน 24-22 แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะล้มทีมเต็งได้ 2. รูปร่างและส่วนสูงที่เป็นต่อ ผู้บรรยายระบุชัดเจนว่าผู้เล่นสกลนครมีส่วนสูงที่ได้เปรียบกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นต้นทุนที่ดีมากสำหรับการพัฒนาเป็นนักกีฬาระดับชาติในอนาคต 3. พลังตบของน้องบีม ณัชดาใจชวะ แม้อายุเพียง 14 ปี แต่เธอเป็นอาวุธหนักของทีมที่มีลูกตบเด็ดขาดและรุนแรง สามารถทำแต้มไล่กดดันคู่ต่อสู้ได้หลายครั้ง 4. ความสูงที่น่าทึ่งของน้องแพนเค้ก พิมพชาบุตรมัง โดยส่วนสูงถึง 181 เซนติเมตรในวัยเพียง 14 ปี ม.2 เธอคือทรัพยากรบุคคลที่ล้ำค่าของวงการวอลเลย์บอลสกลนคร ที่ต้องได้รับการสนับสนุนต่อไป 5. หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ในเซตที่ 2 แม้จะถูกนำห่างถึง 10-21 แต่ทีมสกลนครกลับฮึดสู้ไล่มาเป็น 16-21 จนทำให้คู่ต่อสู้ต้องขอเวลานอกเพื่อเบรกเกม แสดงถึงสปิริตนักสู้ที่ไม่เคยกดระเบิดตัวเองทิ้ง 6. ลูกเสิร์ฟอันตรายของพรรษา ปุลดาทิพรัตน์ในฐานะตัวเซต เธอไม่เพียงแต่จ่ายบอลดี แต่ยังมีลูกเสิร์ฟที่กดดันจนทำแต้มเอซเอสในจังหวะสำคัญ 7. ความสารพัดประโยชน์ของเปียโน ขวัญวิชาวงศา เธอเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่อง ทั้งการเสิร์ฟที่สปีดบอลเร็ว การทำแต้มจากการหยอด และการบล็อกที่แข็งแกร่ง 8. การป้องกันของน้ำขิง กัญญนัทสุวศรี ในตำแหน่งลิเบโร เธอมีความพยายามในการตามเก็บบอล และช่วยเซฟบอลจากการตบหนักๆของกาฬสินธุ์ได้อย่างน่าชื่นชม 9. อาวุธหนักจากเข้าปั้น เพ่นพิชาสารบุตร เธอเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่มีลูกตบที่แน่น ๆ และมีไหวพริบในการเสิร์ฟที่สร้างปัญหาให้ผู้รับบอลแรกของคู่ต่อสู้เสมอ 10. กำแพงบล็อกของงามตา งามสิริเทียมราช ด้วยส่วนสูงเกือบ 180 เซนติเมตร เธอช่วยป้องกันหน้าเน็ต และทำให้การบุกของคู่ต่อสู้ทำได้ยากลำบาก 11. โอกาสของนักกีฬาอายุน้อย ทีมชุดนี้ประกอบด้วยนักเรียนชั้นม.1 ถึงม.2 เป็นจำนวนมาก เช่นน้องไดและน้องบีม ซึ่งยังมีเวลาอีกหลายปีในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อกลับมาคว้าชัยชนะ 12. พลังใจจากเจ้าบ้าน ในฐานะสาวผู้ไทยจากสว่างแดนดิน พวกเขาได้รับแรงเชียร์อย่างล้นหลามในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ซึ่งเสียงเชียร์เหล่านี้คือแรงผลักดันให้พวกเขาสู้จนถึงแต้มสุดท้าย ทีมวอลเลย์บอลสกลนครชุดนี้เปรียบเสมือนต้นกล้าพันธุ์ดีที่เพิ่งเริ่มแตกกิ่งก้าน แม้วันนี้จะยังไม่ผลิดอกออกผลเป็นชัยชนะ แต่ด้วยรากฐานที่แข็งแกร่ง และส่วนสูงที่โดดเด่น หากได้รับการบ่มเพาะและพรวนดินด้วยประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง ต้นกล้าเหล่านี้จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นสง่างามในวงการลูกยางไทยได้อย่างแน่นอนครับ